สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมก็ผมเลยมารักกันไกเกมนะครับผมแล้ววันนี้เราก็ไปอยู่ที่เกม The Alarm นะครับผมเป็นเกมแนว horror เกมนึงที่เราจะนำมา cast กันในวันนี้นะครับผมแล้วก็เกมนี้ก็อยู่ในโปรเจกต์ two Minute Horror Jam อีกเช่นเคยนะครับผมโอเคนะครับผมมาก่อนอื่นเลยนะครับผมวันนี้จะไปเล่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาอ่านกฎกันหน่อยครับผมอ่ะคุณอาร์มอ่านกฎให้เราฟังหน่อย โอ้ <laughs> อ่านกฎ มึงจะมาหาเราแมวอะไร อีเวน
เขาบอกว่าคุณเอ่อคุณสามารถสำรวจ แล้วก็เหมือนสำรวจในห้องเพื่อเอ่อแล้วก็คลิกที่หนังสือสามารถ remove remove หนังสือออกได้เพื่อดูว่าข้างในมันมีอะไรเหมือนเหมือนหารหัสนะครับ แล้วก็คุณสามารถชนะเกมได้โดยการป้อนรหัสผ่านเข้าสู่
อ่า
keypad ก็คืออ่าไอ้แป้นพิมพ์อ่ะไอ้แป้นตึ๊ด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 นั่นแหละ กด E เพื่อเปิดไฟฉาย แล้วก็กดคลิกเพื่อ interact ก็คือเหมือนกดคลิกเพื่อสำรวจ object
อืม
object
เอาอะไรเอาเอาดีดี
ลิ้นลิ้นพันลิ้นพัน
อย่าลิ้นพันสิอย่าลิ้นพัน
object objective
เอาอ่า
object
โอเคครับช่างมันนะครับผมและข้อสี่ครับ
good luck โชคดีนะฮะ
มานี่คือคำอวยพรจากผู้พัฒนาเกมนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเกม The Alarm จะเกี่ยวกับอะไร
ผม อ่าน ผมอ่าน prologue ให้ฟังก่อนไหม
อ่ะเออดีเหมือนกันจัดไปเลยเผื่อคนอยากจะรู้
อ่า prologue เขาเหมือนประมาณว่าคุณตื่นขึ้นมาท่ามกลางคืนคืนหนึ่ง แล้วคุณก็มองเหมือนมองไปที่นาฬิกา เห็นเวลาเป็นตีหนึ่งสิบเอ็ดนาที
โอ้เลขสวย
แล้วคุณเห็นโน้ตที่เขียนไว้ มีบางอย่างที่เขียนไว้ อ่า ที่เกี่ยวกับสองนาทีอะไรสักอย่างอ่ะ เอ่อ คุณจะ คุณจะรอให้เวลาหมดหรือวิ่งหนี คุณจะสามารถเอาชีวิตรอดได้อย่างไร
อืม
เขาเขียนไว้เนี่ย
นะก็ตรงตัวครับผม The Alarm ก็นาฬิกาปลุกอ่ะนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเกม The Alarm จะน่ากลัวแค่ไหนไปรับชมกันได้เลย Play โอเคตื่นจากที่นอน เออหันซ้ายหันขวามีอะไรอืมโอเคโอ้ตีหนึ่งสิบเอ็ดนาทีแล้วโลเลขสวย
ตอนนี้เขาบอกไว้เลย
เอ้ยอะไรลุกลุกอะไร
แล้วก็จะมีโน้ตแปะ
อ๋อ โอเคมาเจอฉันที่เอ่อตีหนึ่งสิบสามนาทีกด X เพื่อออกแล้วกูออกยังไงอะครับ มันลุกไม่ได้อะคุณนาม
ผมก็ไม่รู้ว่ามันไม่ได้เขียนไว้
ทำไง เนี่ยตอนนี้เหมือนเราติดอยู่กับที่นอนหรือยังไงไม่แน่ใจนะครับผมและเราออกยังออกไม่ได้ เนี่ยบอกครับ
กด E วะ กด E วะ
E แล้วมันก็ไม่ได้อะคุณนามอะไรเหมือนเป็นไฟฉายแต่เรากูยังลุกจากที่นอนไม่ได้เนี่ย
กดคลิกเพื่อ interact
ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
เฮ้ย อะไรแดงๆอ่ะ
เหมือนเป็น ดวงไฟอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ตอนนี้กูโอ๊ยรู้ว่าต้องรอเวลาต้องรอเวลาให้มันถึงแบบตีหนึ่งสิบสามนาทีหรือเปล่ามันถึงจะแบบมีอะไรโอเคตอนนี้ก็ตีหนึ่งสิบสองแล้ว นะ โอเค
สร้างเกมเพื่อให้รอเวลานี่นะ
โอ้โหใช่ครับเพราะว่านี่มันแบบเราไม่สามารถที่จะลุกออกไปไหนได้เลยอะ
The Alarm ก็ตามชื่อเลย
รอรอให้นาฬิกามันปลุกก่อนนะครับผมเราถึงจะสามารถเดินได้หรือวิ่งหนีได้อะไรประมาณนี้มั้ง เนี่ยบอกมีดมีแอดตีหนึ่งสิบสามนาทีนะครับ ก็ต้องมานั่งรอบนเตียงเนี่ยนะ นั่นมันคือเหี้ยนะทีวีหรืออะไรเนี่ยคุณอาม ทีวีหรือไมโครเวฟวะน่ะ
สมัยนู้น
ไม่รู้อ่ะ
สมัยนู้นกูโง่
โอ้ยโอ้สวยแต่งได้สวยมากเฮ้ยรู้ว่าเรา
นี่บ้านเหรอ
ทำไมแลดูเหมือนว่าเราเป็นเด็กไงไม่รู้แบบมีห้องอะไรอย่างงี้ อ่ะรอเวลาครับรอเวลา ตอนนี้มันมืดครับผมมองอะไรลำบากมากเลยเนี่ย อ่ะอ่ะสิบสามแล้วอ่ะฮะ จบเกมแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ย
Two minutes
Two minute จริงๆไอ้เหี้ย สองนาทีไม่ต้องทำเหี้ยอะไรจบเกมแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ย มึง
เดี๋ยวอ่านตรงนี้ก่อนนะ
อ่าน ช่วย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 อ่านหน่อยครับว่ามันควรจะเล่นยังไงครับคุณอามครับ
เขาบอกว่า will you wait for the time to run out or will you like
มันจะวิ่งยังไงก็มันวิ่งไม่ได้เนี่ย
คุณ คุณจะรอคุณจะรอเวลาจนคุณจะนั่งรอจนเวลาหมดครับ
เดี๋ยวนะจะบอกนะว่าเกมมันมีแค่นี้นั่งรอจนเวลาหมดแล้วก็จบเกมเหรอ
You wake คุณตื่นขึ้นมา กลางดึกคืนหนึ่ง อ่าแล้วคุณก็มองไปที่นาฬิกา
อืม
เป็นเวลาตีหนึ่งสิบเอ็ดนาที
อืม
ยูคุณเห็นโน้ตที่แปะไว้หนึ่งแผ่นที่เขียนว่า
เฮ้ย อะไรวะ
ก็ไอ้โน้ตใบนั้นแหละ
เอ้ย เดี๋ยวนะ
Will you wait for the time to run out
เฮ้ย
or will you like
เดี๋ยวนะ ตะกี้นี่กูกดที่รูปภาพแล้วรูปภาพแม่งหาย หรือว่าเราต้องนั่งกดแล้วหา หาอะไรกดหรือเปล่า จนมันแบบครบ
คือมันบอกว่าจะหนีหรือว่าจะนั่งรอจนเวลาหมดก็ได้สองนาทีจริงๆแม่งตรงครบ
ไอ้เหี้ยเกมสองนาทีเออ
คอนเซ็ปต์เลยไอ้สัส
ไอ้ไอ้นี่กูไม่เถียงหรอกเพราะแม่งตรงคอนเซปต์สองนาทีจบ
แต่ไม่มีเหี้ยเลย
เออแต่กูไม่เห็นอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลยสิสองนาทีจบครับ
เรา จบโปรเจกต์ไว้แค่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้ารอบนี้มันไม่มันไม่มีอะไรแบบนี่แล้วก็โอเค ปิดโปรเจกต์แม่งนี่เลยแล้วกัน กูคือไม่รู้จะทำยังไงละรอครับอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นครับอดใจรอไว้นิดนึงครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็จะจบโปรเจกต์เดี๋ยวก็จบคลิปกันแล้วนะครับผมนะ
เนี่ยเขาเขียนเขาเขียน prologue เขาเขียนไว้แค่นี้จริงๆนะ
มึงเขียนแค่นั้นแล้วคือก็ไม่รู้ว่ามันจะ
Will you wait Will you wait for the time to run out or will you like Not sure if the game have deeper meaning or the just don't work
มันออก หืม คืออะไรครับคุณนาม
มาอ่านที่ฝรั่งมันเม้นเนี่ย
เออ
Oh yeah this is my world game
ไป
How far นะ
อะไร
ที่อะไรที่อะไร
อะไรเนี่ยอะไรวะ
ฮะ อะไร
อะไรเนี่ย
Space to menu
แล้วแล้วแล้วไอ้แดงๆมันคืออะไรเนี่ย
เชี่ยอะไรเมื่อกี้มีเสียงกรีดร้อง
ใช่มีเสียงกรี๊ดด้วย แล้วอย่าบอกนะว่าไอ้ผีมันคือไอ้แดงๆนี่เหรอ แล้วกูมองไม่เห็นเหี้ยเลยนั่นแหละปัญหาแบบนะ
แล้วแล้วมันออกหน้าดึ้มๆอย่างนี้เลยเหรอ
กูชักรู้สึกสงสัย ว่ามันจะแค่นี้จริงดิผมขออนุญาต อีกสักรอบครับทีนี้จะดูแบบตั้งใจเลยอะเดี๋ยวดูกันเนี่ยเนี่ยผมกดโพส
เมื่อกี้อะไรอ่ะ
ตะกี้กูกดโปสเตอร์แล้วโปสเตอร์มันหายนะอันนี้มีตัวเลขด้วย แล้วแม่ง
เมื่อกี้มัน
มองยาก อ่ะดูเอ่อ
เสียงกรี๊ดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูกล่องนะกูกดกล่องกล่องหายเนี่ยมันจะสื่ออะไรครับนามกล่องหายเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้กูรอดไปจากเตียงนี้เหรอหรือยังไงกด
คือผมคือผมมองไม่เห็นจริงๆเว้ยคือมันมืดมากเลยตอนเนี้ย
ใช่มืดมากและและไอ้แดงๆนี้มันคือสัตว์ประหลาดหรืออะไรกูมองหน้าผมติดจออยู่เนี่ยผมยังมองไม่ออกเลย ท่านผู้ชมเห็นไหมว่ามันคืออะไร
มึงทำเกมให้ใครเล่นเนี่ย
เอออ๋ออันนี้คือกระดาษลอยได้ครับท่านผู้ชม อันนี้คือโน้ตที่เราต้องอ่านกระดาษลอยได้ที่เรามันมาเจอกูตอนตีหนึ่งสิบสามโอ้ยเกมนี้มันยังทำไม่เสร็จเรื่องอะไรครับเนี่ย อ่าท่านท่านอ่าคนผู้พัฒนาครับทำเกมไม่เสร็จแล้วปล่อยเหรอ
ไม่เขาเขาบอกเขาน่าจะทำเสร็จแล้วแหละเขาน่าจะ
เกมมันมีแค่นี้ใช่
คอมคอนเซ็ปต์ไว้อยู่เมื่อกี้มันมีเสียงกรี๊ดอ่ะ
อ่าเดี๋ยวลองมาดูอีกรอบหนึ่ง ดูซิมันจะสื่อความหมายยังไง
กด มึงกดยังไงให้มีเสียงกรี๊ดอ่ะ
มันหมดเวลาก่อนอะตีหนึ่งสิบสามอะมันก็เลยนี่ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับไอ้นี่คือ ไอ้นี่คือตัวที่มันมาหลอกเรา แล้วมันคือตัวเชี่ยอะไรผมก็ไม่รู้ครับ มัน
ปวดหัว
มันตัวอะไรกูก็ไม่รู้สัตว์ประหลาดหรือ
ไปไป
ตัวอะไรเนี่ย
ไป
โอ้
space to menu ไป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 
ผม บอกเลยผมผมผมไม่เข้าใจเกมนี้ว่าคือมึงต้องการจะสื่ออะไร
มึงออก มึงมึงมึงออกไปจากเครื่องกูไปมึงออกไปจากเครื่องกูเลยไป
ฮะ คือแบบโอ้โห ดูแบบ โปรล็อกอะไรเงี้ยเออเฮ้ยน่าสนใจน่าจะมีอะไรแบบน่าค้นหาสุดท้ายให้กูมานั่งรอแล้วโดนผีฆ่าตาย สองนาทีจบเกมจริงๆครับอันนี้ไม่เถียงครับเออมันก็ถูกกฎของมึงแหละ
แล้วไม่รู้ แล้วไม่รู้เลยนะผีหน้าตาเป็นยังไง
เออแล้วคือไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรด้วยไงผี
มึง มึงจะทำมืดไปไหน
เออแล้วมันมืดมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะหมอแล้วแล้วกดกดมึงมีไว้ทำไมมึงมึงเปิดกดไปดิ
ไอเนี่ยไอหยิบจับ
คลิก E to turn off the light
สิ่งของอะโอเค มันมันได้โอเคหยิบจับสิ่งของได้ อ่าคลิก the book ก็อาจจะแบบอ่านโน้ตอันนั้นหรือเปล่า อ๋อเนี่ยเออคลิกคลิกคลิกเพื่อที่จะแบบลบ
ไม่ใช่ ขอให้หารหัสแล้วก็ไปไปเอาหารหัสแล้วก็ไปใส่ในแป้นพิมพ์ไหน
รหัสอยู่ไหน
ไหนแป้น
ไอ
ไหนแป้นพิมพ์มึง
ไอแป้นพิมพ์โอเคนั่นยังพอเห็นลางๆอยู่ตรงตรงขวามือของไอ้กำแพงแต่รหัสคืออะไรรหัสอันนี้ไม่รู้
อ๋อเหรอ แล้วกด E เพื่อเปิดแฟลช
ไอ้เหี้ยไฟฉายกูยังหยิบไม่ได้เลย You can click a book to remove อ๋อเดี๋ยวนะ
หรือจะลองใหม่
อ่าเดี๋ยวนะประมาณว่าแบบ
พอได้หมด
ลบลบพวกกล่องออกแล้วมันจะเห็นรหัสอะไรประมาณนี้อ่ะ
มันมืดมากอ่ะ
อันเนี้ยผมพยายามเร่งแสงจนไม่รู้จะเร่งยังไงแล้วจนแบบแสบตาชิบหายไปหมด แต่พอเข้าไปเล่นมันยังมืดเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองดูนะอ่ะผมจะลบไอ้ตรงนี้ออกตรงโปสเตอร์ ท่านผู้ชมเห็นตัวเลขไหมเฮ้ยเห็นว่ะ สามอะไรอ่ะเห็นเป็นเลขสามอ่ะสามละอันนี้อันนี้มองไม่เห็นนะครับอ่ะกูเห็นแค่สามอ่ะอะไรอ่ะสาม is r d อ่ะกู
ไอ้เหี้ยหมอมองเห็นกูมองไม่เห็นอะไรเลย
กูปรับแสงจนสุดอ่ะ แต่กูก็ยังมองไม่เห็นตัวเลขเลยว่ามันจะขึ้นยังไง
มึงจะทำเกมให้มืดมึงจะทำให้มันมาหลอกกูหรือกูหรือกู
แค่
งงมัน
แค่เพ่งมองหารหัสนี้ก็หมดเวลาไปสองนาทีนะกูว่ากูมองไม่เห็นรหัส
สามหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่งสองวะ
เนี่ยนะ
หรือสามหนึ่งหนึ่งสาม
สาม
เวลาในการปลุกอะขออนุญาตแป๊บนึงนะ
คงต้องใช้ตัว จะกี้ดำเฮียอะไรเนี่ย โอ้
กูยังไม่รู้เลยตัวอะไรหลอกกูเนี่ย
คง คงต้องคงต้องใช้ตัวช่วยแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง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 เดี๋ยว
คงต้องพึ่ง พึ่งอะไรสักอย่างนึงแล้วล่ะ ไม่งั้นไม่ไม่ไปไหนแน่นอนขอเวลาไปศึกษาหาความรู้สักแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่งไม่มีไม่มีไม่มีโปรล็อกไม่มีเหี้ยอะไรที่สามารถมีประโยชน์ต่อ
ไปดูดูดูฝรั่งเล่นที่มีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหาก่อนคือคือคือแบบมันคงไม่จบแบบนั้นหรอกมันน่าจะแบบต้องหาอะไรสักอย่างอะ
รู้แค่ว่าต้องหารหัส
แต่เกมพ่อเกมแม่มึงมืดแบบมืดแบบโอ้โห
<laughs> มันแบบ
มึง
มันไม่สงสารคนเล่นบ้างนะจริงๆมืดไปไหน
คือตัวอะไรหลอกกูยังไม่รู้เลยอะ
เออยังไม่เห็นเลย
คือมองไม่เห็นเลยเว้ย
จริง ขนาดกูเร่งแสงสุดแล้วกูยังไม่เห็นเลยเลย
ฝรั่งฝรั่งมึงไอจำไอฉากแดงๆใช่ไหม
เออเออผี
ฝรั่งฝรั่งพูดว่าเชิด
ชิต
ทำหน้าทำตาทำหน้าทำตาคนเหี้ยแบบ อะไรวะคืออะไรวะคือคือทำหน้างงอ่ะ
อะไรวะ คืออะไรวะ
มึงมึงลองเข้าไปไปเล่นใหม่ดิดูดูแถวแถวดาวดาวกับไอ้เหมือนดวงจันทร์อ่ะเหมือนเหมือนไอ้โลกอ่ะที่มันอยู่ด้านบนอ่ะ
อ่า เห็นดาวอยู่ เหมือนเดิมรหัสเหมือนเดิมเลยเลขสามเหมือนเดิมไปตรงโปสเตอร์ อ่ะมึงมึงไปเอารหัสจากฝรั่งมาก็ได้
แล้วมัน อืมมีแค่นั้นแหละ
อ้าว แล้วรหัสอ่ะ
ฝรั่งก็ฝรั่งก็แค่นั้นแหละ
อย่าบอกฝรั่งก็ไม่รู้รหัส
คือมีอยู่แต่มันก็ยังเหมือนไม่รู้อ่ะเพราะ ผมเล่นเล่นเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย Shut up แม่
โอเคครับผมสำหรับ
คือคือ
วันนี้ครับเราก็คงจะต้องขอจบ กันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับเกม The Alarm นะครับผม ใครที่รู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้เต็มที่เลยครับเกี่ยวกับเกมนี้ครับผมนะ เอาให้มันแบบผู้พัฒนาเขารู้ไปเลยว่าเกมคุณมัน very good ขนาดไหนโอเคครับ คุณอามีอะไรจะฝากถึงคนทำเกมนี้ไหมครับ
คือมึงช่วยปรับแสงขึ้นสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือสักสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีไม่
ก็ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเพราะผมก็ระบายไปหมดแล้วนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้
คือ
สวัสดีครับ
จริงอ่ะ อ่าปะปะปะ